สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาคุยเรื่องของผีเปรตโดยทั่วไปให้ฟังกัน แล้วก็จะเล่าเรื่องเปรตของ MGC ให้ฟังกันอีกทีนะคะ เปรตหรือผีเปรตตามเรื่องราวที่ปรากฏในวิกิพีเดียนะคะ เขาบอกว่าผีเปรตจะปรากฏอยู่ในหลายศาสนา ทั้งพุทธ ฮินดู ซิก เชน และลัทธิเต๋าค่ะ เรียกว่าเป็นสัตว์ในตำนานอีกประเภทหนึ่ง แต่สำหรับคนไทยในบ้านเราเนี้ยเปรตถือเป็นผีประเภทหนึ่งนะคะ แล้วก็ถือเป็นภพภูมิอีกภพภูมิหนึ่งค่ะ สำหรับมนุษย์ที่ก่อกรรมไม่ดีกับพ่อแม่เมื่อตายไปแล้วก็จะกลายเป็นผีเปรตนะคะ เขาว่ากันไว้อย่างนั้น หนูๆดูไว้นะคะ กินของอร่อยไม่ได้แถมไม่หล่ออีกด้วยค่ะ รูปหรือฟอร์มของเปรตนั้นตามตำราบอกว่าจะมีร่างกายที่สูงประมาณต้นตาล ผอม คอยาว มือใหญ่เท่าใบตาล และมีปากเล็กเท่ารูเข็ม จึงทำให้กินอาหารไม่ได้ค่ะ จะกินได้ก็เพียงแต่ส่วนบุญนะคะ จึงมักจะมาขอส่วนบุญในงานบุญต่างๆ ซึ่งเป็นที่มาของคำด่าว่า ไอ้เปรต และเมื่อเปรตสะสมบุญได้เพียงพอแล้วก็จะสามารถไปเกิดในภพภูมิใหม่ได้นะคะ แต่อย่าถามว่าต้องสะสมบุญแค่ไหน เพราะก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ น่าจะเป็นไปตามกรรมของคนแต่ละคนค่ะ สำหรับผู้จัดทำโมเดลผีเปรตนี้ เราเรียกมันว่าผีเปรต เพราะจัดเป็นผีประเภทหนึ่งค่ะ และที่สำคัญคนไทยอย่างเราๆท่านๆก็จะรู้จักกันดี แต่จากที่มีข่าวต่างๆนานาเกี่ยวกับเปรตที่พบเห็นที่โน่นบ้างที่นี่บ้าง ก็เป็นเพียงจินตนาการของคนเห็นเท่านั้นนะคะ หรือไม่ก็เป็นเรื่องที่สร้างขึ้นมาเองเท่านั้น อันนี้ไม่ได้นับรวมในอดีตโบราณกาลนะคะ โมเดลเปรตของ MGC เนี่ยจะไม่ยุ่งกับเรื่องดังกล่าว จะไม่ยุ่งกับเรื่องของเปรตอื่นๆนะคะ แต่ผีเปรตของเราจะเป็นเปรตสาย entertain นะคะ ไม่ยุ่งกับใครค่ะ โนดราม่า นะจ๊ะ ทีมงานผู้จัดทำโมเดลผีเปรตของ MGC และได้ผสมจินตนาการของนักออกแบบและสร้างสรรค์ผลงานออกมาในแบบที่ทุกท่านได้เห็นไปแล้วนะคะ สำหรับในคลิปนี้เราจะมีให้ดูในรายละเอียดอีกนิดนึงค่ะ เปรตของ MGC จะเน้นว่าเป็นเปรตที่อารมณ์ดีนะคะ จะสร้างแต่กรรมดีสร้างความสุขให้กับลูกค้าของเราค่ะ โมเดลผีเปรตของ MGC มีแบบทั้งหมด สี่ แบบนะคะ ก็คือเป็นตัวทำสีจะมี body สีเนื้อ นุ่งผ้าเตี่ยวสีน้ำเงิน แบบที่สอง เป็นตัวเรืองแสงเขียว แบบที่สาม เป็นตัวเรืองแสงฟ้า และแบบที่สี่ เป็นตัวสีเหลืองสำหรับเล่นกับแสงไฟ ให้แสงไฟทะลุผ่านนะคะ วิธีสนุกสนานกับโมเดลผีเปรตของเราสามารถทำได้ดังนี้ค่ะ เมื่อเปิดกล่องออกมาในหนึ่งกล่อง จะมีเปรตหนึ่งตัวที่มีชิ้นส่วนทั้งหมดสี่ส่วนจะแยกเป็นสองถุงนะคะ ถุงแรกจะเป็นลำตัวบนกับฐาน ซึ่งฐานจะมีสองแบบ อันนี้ต้องลุ้นเอานะคะ แล้วก็อีกถุงหนึ่งจะเป็นช่วงขากับฐานค่ะ โดยสรุปแล้วในหนึ่งกล่องจะมีชิ้นส่วนให้ประกอบเล่นทั้งหมดสี่ชิ้นค่ะ นักออกแบบเขามีแนวคิดอย่างนี้นะคะ เปรตเนี่ยจะมีความสูงมากเลย สูงกว่าที่ระดับสายตาของคนคนหนึ่งจะเห็นได้ทั้งตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจึงแยกชิ้นงานออกมาเป็นสองส่วน คือส่วนบนและส่วนล่าง โดยที่ให้เราจินตนาการตามไปว่าหากเรายืนบนยอดต้นไม้หรือยอดเสาไฟฟ้าเนี่ย เราก็จะมองเห็นแค่ช่วงบนของเปรต อันนี้ให้จินตนาการนะคะ อย่าทำ ดังนั้นนักออกแบบเขาก็เลยสร้างฐานส่วนบนของเปรตเนี่ยให้เป็นยอดเสาไฟฟ้าที่มีวัชพืชเลื้อยขึ้นไปปกคลุม แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นฐานยอดไม้ค่ะ ส่วนใครก็ตามที่ยืนอยู่บนพื้นดินก็จะมองเห็นเปรตได้เพียงแค่ครึ่งตัวล่างนะคะ เขาจึงออกแบบฐานให้เป็นวัดร้างที่มีเพียงโบราณสถานที่เป็น มีเป็นวัดเก่าที่เป็นเจดีย์หักพังค่ะ เมื่อวางจำหน่ายตอนแรกนะคะ เปรตก็จะถูกแยกส่วนเป็นทั้งส่วนบนและส่วนล่าง ถูกบรรจุในไข่กาจะปองนะคะ ให้ลูกค้าเพลิดเพลินไปกับการลุ้นค่ะ หากใครหาได้ครบตัวก็จะนำส่วนบนและส่วนล่างมาประกอบกันเป็นตัวได้นะคะ ก็จะได้เปรตยืนเต็มตัว โดยชิ้นส่วนที่จะไม่ได้ใช้ก็คือฐานของช่วงบนค่ะ แล้วก็เมื่อมีโมเดลตัวใหม่ออกมา เปรตก็จะออกจากตู้กาจะปองและเข้ามาอยู่ในกล่องแทนค่ะ คราวนี้จะพิเศษกว่าเดิม คือลูกค้าจะไม่ต้องลุ้นแล้วนะคะ ไม่ต้องหา แล้วคือเราจะนำเอาทั้งส่วนบนและส่วนล่างมาจับคู่กันไว้ให้ในกล่อง โดยที่ฐานยังอยู่ครบทั้งส่วนบนและส่วนล่างเลยนะคะ ความเพลิดเพลินกับการประกอบชิ้นส่วนนั้นจะเป็นบุญให้กับเปรตแบบทำสีค่ะ ส่วนเปรตแบบเรืองแสงทั้งเขียวและฟ้านั้น เขาจะได้บุญเพิ่มจากการที่จะเพิ่มความสนุกในการเล่นให้กับคุณลูกค้านะคะ เมื่อคนเล่นนำเปรตแบบเรืองแสงไปส่องกับหลอดไฟบ้าน หรือว่าส่องกับแสงแดด หรือว่าจะวางไว้รับแสงไฟจากบ้าน หรือไฟฉายในโทรศัพท์มือถือของเราก็ได้ค่ะ แต่แนะนำให้เล่นกับไฟบ้านที่เรียกว่าหลอดฟลูออเรสเซนต์หรือแสงแดด จะให้แสงดีกว่านะคะ เมื่อเมื่อรับแสงเพียงพอแล้วให้ปิดไฟ เปรตทั้งสองสีก็จะเรืองแสงออกมา แต่ว่าสีเขียวเนี่ยเขาจะเก็บแสงและรับแสงได้ดีกว่าสีฟ้านิดนึงค่ะ ส่วนเปรตสีเหลืองที่แม้จะไม่เล่นแสงแต่ก็ยังสวยนะคะ หากเปิดไฟแล้วนำไฟฉาย ขอโทษทีค่ะ หากปิดไฟแล้วนำไฟฉายหรือไฟโทรศัพท์มาส่อง ก็จะมีแสงทะลุผ่านตรงส่วนที่เราส่อง จะให้ความสวยงามและความเพลิดเพลินแก่ผู้เล่นนะคะ เราจะส่องครึ่งตัวหรือจะส่องเต็มตัวก็ได้ค่ะ แล้วแต่จินตนาการของผู้เล่นเลยค่ะ ขอให้สนุกสนานเพลิดเพลินกับการเล่นโมเดลผีเปรตของ MGC นะคะ ขอบพระคุณ